กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ เดี๋ยวล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยได้มีการอัปเดตหนึ่งในกล่องของผมประจำซีซั่นนี้ที่น่าเปิดมากเข้ามาแล้วผมนั่นคือกล่อง camo anime ประจำซีซั่นนั่นเอง แน่นอนว่าจุดเด่นของกล่อง anime ผมมันค่อนข้างที่จะฉีกแล้วก็แหวกแนวเป็นเอกลักษณ์พิเศษที่มากกว่ากล่องอื่นผมก็เป็นหนึ่งกล่องเลยที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ผมเลือกที่จะเปิดหาแล้วก็สะสมในส่วนของตัวปืนลาย anime กัน และในซีซั่นนี้ตัวปืนจะมีหน้าตาลักษณะยังไงเนี่ยเราก็มาเปิดหากันดีกว่าเนาะ โดยในส่วนของตัวกล่องของผมจะอยู่ในรูปแบบของการเปิดกล่องปกติทั่วไปผม โดยแน่นอนว่าทีมของซีซั่นนี้เนี่ยจะเป็นทีมแนวสีชมพูแบบว่าหวานพริ้งๆครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหสุดยอด ใครที่ชอบแบบแนวสีชมพูแป๋นๆแบบน่ารักน่ารักเนี่ยสไตล์ anime เนี่ยซีซั่นนี้นี่น่าเปิดหามากๆเลยนะ โดยการมาของคราวนี้เนี่ยก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับตัวละครสกายล่าผมสาวแกร่งที่มาพร้อมกับชุดสีชมพูสดใส ก็เรียกว่าเป็นตัวละครน่าสะสม ทางฝั่งของตัวปืนผมที่อยู่ในคอลเลกชันคราวนี้เนี่ยมีทั้งหมด 4 กระบอก กระบอกแรกเลยผมกับปืน M4 ที่เป็นลายใหม่ก็จะเป็นสีชมพูที่มีสไตล์เป็น anime นั่นเองครับผม ถัดมา FR.556 ครับผม โอ้โห อันนี้ก็ลาย anime เนี่ยเต็มตัวปืนเลย พร้อมกับเป็นแบบสไตล์สายกึ่งๆพันผ้าหน่อยๆ ถัดมาผมเป็นตัว QXR ลาย anime อันใหม่ชมพูแบบปึ๊ดๆเลย แล้วก็ตบด้วย AGR 556ผมที่เป็นลาย anime อีกเหมือนกัน ในส่วนของเสริมอย่างอื่นนะผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามอเตอร์ไซค์ anime ก็มาอีกเหมือนกันนะผม ใครชื่นชอบโหมด BR เนี่ย แล้วต้องการมอเตอร์ไซค์ลาย anime สีชมพูเนี่ย คือแบบขับไปปุ๊บเนี่ย โดดเด่นแน่นอนนะ ก็สามารถมาเปิดหาได้ในกล่องนี้เหมือนกันนะ ถัดมาตามด้วยในส่วนตัวขวานสีชมพูลาย anime ต่อเนื่องด้วยนอกจากขวานแล้วผมมีดก็ยังมาด้วยเหมือนกันในกล่องนี้ และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวกระเป๋าสีชมพูสุดน่ารักแล้วก็พรุ้งพริ้งที่เหมาะกับตัวละคร และจบท้ายด้วย MW11 ผมที่เป็นลาย anime อีกเหมือนกัน ในส่วนของรางวัลระดับ rare ผมที่มีความน่าสนใจ แน่นอนว่าก็มาพร้อมกับท่า pose อวตารท่าหมายผมกับท่าแช่ เรียกได้ว่าคาวาอี้มากๆเลยผมก็เรียกว่าใครที่ชื่นชอบแบบท่าสไตล์น่ารักน่ารักเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกท่าเลยที่ ดูน่ารักแล้วก็ดูสดใสมากๆเลยนะ และในส่วนที่เหลือที่มีความน่าสนใจรองมาผมก็จะมี calling card ลาย anime ประจำซีซั่นนี้กรอบรูปโปรไฟล์อวตารผมที่ เป็นแม่สาวบันนี่ <laughs> เอ้ยน่าอยากได้มากอันนี้บอกเลย ตามด้วยสติกเกอร์อันใหม่ผมแล้วก็กรอบรูปประจำ anime ซีซั่นนี้อีกเหมือนกัน ปะได้เวลาไปลุยกันแล้วผม โดยในกล่องนี้ผมแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดครบถึง 130 กล่องเนี่ยการันตี Epic 5 ชิ้นของ Epic ในกล่องนี้มีทั้งหมด 10 ชิ้นด้วยกันนะผม เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าภายใน 130 กล่องเนี่ยเราควรที่จะเปิดให้ครบได้ epic ทั้งหมด 10 ชิ้นด้วยกัน ก็มาดูก่อนว่าดวงพี่ลิงเนี่ยจะดวงดีขนาดไหนนะ แล้วก็เหมือนเดิมว่าเพื่อนๆนะผมที่กำลังจะเปิดกล่องนี้เนี่ยเปิดแล้วได้อะไรกันบ้างตอนประมาณกล่องที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ข้างใต้ description นะเผื่อเพื่อนๆคนอื่นนะผมที่อยากจะเปิดกล่องนี้เนี่ยเขาจะได้รู้ในส่วนตัว rate อัตราการเปิดเฉลี่ยนั่นเองเนาะ ไปลุยกันเลยครับผมกับ 10 กล่องแรก 10 กล่องแรกเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ confirm แล้วน่าจะได้1 epic ครับผม แต่ว่าจะได้ของเพิ่มหรือเปล่ายังลุ้นอยู่ยังลุ้นอยู่ ชิ้นแรกครับผมที่เรามา epic ก็เป็นตัวปืน MW1 ครับผมที่เป็นลาย anime แต่ ก็ยังไม่ใช่ของที่เราอยากได้เป็นของ main หลักครับผมของ main หลักเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องเป็นปืนหลักกับตัวละครอยู่แล้วนะแล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วยนะ อ่ะคราวนั้นเรามาต่อรอบที่2ครับผมรอบที่2คราวนี้ไม่มีการันตีนะ ขอเถอะ epic ก็ได้อีก1ชิ้นตึ๊บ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  เขียวล้วนเลยครับผมรอบนี้ เอาละรอบที่3การันตี epic 1ชิ้น ตัวละคร นะตัวละครตัวอ้าวไม่ใช่อันนี้สมุกเอ้ยโปรไฟล์ มาแล้วครับผม1ปืนอันนี้เป็นน่าจะเป็นตัว QXR ผมที่เป็นลาย anime เอาแล้วเหมือนดวงกำลังเริ่มมาแล้วครับผมในตอนนี้โอ้มาพร้อมกับตัวกรอบรูปด้วยนะ เอาแล้วผมจังหวะนี้ปืนหลักมาแล้ว1กระบอกเหลือปืนหลักอีก3กระบอกกับอีก1ตัวละครที่อยากได้ ถ้าเกิดว่าได้ออกก่อนครบหมดนี่จบเลยนะ <laughs> แต่รอบนี้ครับผมเอ้ยยังมาอยู่ครับผม epic รอบนี้ไม่มีการันตีนะแต่ว่าได้มีดมา ยาวไปยาวไปรอบที่5ผมไปรัวๆเลยจังหวะนี้มาอีกสักชิ้นไหมรอบนี้ก็ยังไม่มีการันตีผมแต่ออกมาเป็นขวานให้เอ้ยไม่แย่ไม่แย่ผมทุกครั้งที่รอบไม่การันตีเนี่ย confirm epic 1ชิ้นมาแต่มา2ชิ้นเลยหรือเปล่าโอ้ยมาชิ้นเดียวมาแสงให้ตกใจเล่นๆอย่างน้อยก็ได้ขวานมาผม รอบที่6ครับผมคราวนี้การันตีแน่นอน1 epic แต่ขอเบิ้ลของแถมเป็น2 epic ได้ไหมขอเบิ้ลเป็น2 epic เลยปึ๊บปุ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 ๊บเอาแล้วครับผมรอบนี้มาเป็นตัวละครสกายร่าผมโอ้โห ว้าวสุดสีชมพูแบบว่าสดใสมุ้งมิ้งมากๆเลย ถัดมารอบที่7นะผมปืนหลักอีก3กระบอกยังไม่ออก <laughs> ออกแต่ของ accessory รอบนี้อ่ะเรียบร้อยครับผมแห้วไปตามระเบียบ รอบที่8อ่ะก็ยังไม่มีการันตีผมรอบนี้ epic มาอีกสักชิ้นไหม epic มาให้ชื่นใจอีกสักชิ้นไหมยังโอ้โหดำปิดเลยผมได้มาเป็น CP แทน รอบที่9ครับผมอันนี้เนี่ยก็ confirm แล้ว1 epic แต่ขอเบิ้ลของแถมอีกสักชิ้นได้ไหมขอ2 epic 2 epic กับตัวปืน ปืนไหมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สิ <laughs> เอาเป็น epic สิโอ้โหมาเป็นมอเตอร์ไซค์ครับผมรอบนี้ เอาละตอนนี้ผมเหลือการันตี epic อีก 1 ชิ้นตอน 130 เพราะฉะนั้นเนี่ยภายในการเปิดอีกประมาณ 40 ครั้งเนี่ย มันควรจะออกของ epic อีก 3 ชิ้นนะ ให้มันถึงโควต้ากำลังดีผม <laughs> แต่มันจะออกให้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน รอบนี้ไม่มีการันตี epic แต่ผมมาเป็นแสงให้ตกใจเล่นแล้วก็ ปิ้ว สงสัยจังหวะนี้เนี่ย <laughs> ต้องเล่นกันสักนิดหนึ่งแล้วผม <laughs> วนวนวนปืน โอม M4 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 จงมา โอม FRR จงมา จงมา โอม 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 AGR จงมา จงมา <laughs> หมุนปืนไป3รอบ 3กระบอก ต้องมาแล้วล่ะ จังหวะเนี้ย รอบนี้แหละ confirm epic ปืนมา1ชิ้น มาเป็น โอ้โห สูตรนี้ใช้ได้ <laughs> มาแล้วครับผม1ใน3กระบอก FR.56 ราย anime ตัวใหม่ เฮ้ย เอาว่ะ สูตรนี้มันได้ครับผมทุกคน วนปืน3รอบ <laughs> มาเฉยหนึ่งกระบอก ได้อยู่ได้อยู่ผม มาวนต่อวนต่อวนต่อ M4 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 จงมาจงมา โอ้ AGR AGR จงมาจงมาวน3รอบ กระเป๋าอย่าไปวน โอเค รอบนี้แหละ2รอบนี้มันต้องมาแน่นอน มาเถอะ อีกแค่2กระบอกเองปืนที่อยากได้ปุ๊บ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 อ้าว <laughs> สูตรสงสัยไม่ติดแล้ว <laughs> หรือก็สูตรผิดเมื่อกี้ และในที่สุดผมเราก็มาถึงรอบโควต้าของเราแล้ว รอบที่ 130 confirm 1 epic อย่าบอกนะว่า epic รอบนี้ออกกระเป๋านิดกิ้งเลยนะ <laughs> อย่าเป็นกระเป๋าเชียว อย่าเป็นกระเป๋าเชียว เชียวนะ เมื่อกี้โอ้โหกระเป๋า เอ้ย แต่ว่า อ้าว ตัวปืนก็มาเหมือนกันนะผมเอ้ย รอบนี้เบิ้ล2ครับผมสวยงามอยู่เป็น AGR มาแล้วก็กระเป๋ามาอีกหนึ่งชิ้นเท่ากับว่า ตอนนี้เนี่ย เราจะขาดอีกเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นครับผมของปืน M4 เอาละ ชิ้นสุดท้ายผมเมื่อของอื่นเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย rate การออกมันก็จะเพิ่มขึ้นแหละ ตอนนี้อัตราการออก M4 อยู่ที่ 4.6% มันคงอีกสัก ไม่กี่กล่องหรอกนะ <laughs> เสริมไปอีกนิดมันคงไม่เกิน 150 หรอกนะ เพิ่มอีกสัก 20 นะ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 กระบอกสุดท้ายนะนะนะหวังว่านะหวังว่าจะมาในกล่องนี้เลยนะ 4% เลยนะการตาการออกอะปึ๊บปึ๊บโอ้โหแม่ อย่างที่คาดคิดว่าผม 4% นี่แหละ 10 กล่องนี่ออกแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียบร้อยผมในคอลเลกชันนี้ซีซั่นนี้ที่เป็น anime เนี่ยก็เก็บจนครบหมดเลยนั่นเองนะ สรุปในรอบนี้ผมพี่ลิงเนี่ยก็เปิดไปทั้งหมด 140 กล่องครับผมก็อยู่ในเกณฑ์โควต้าแบบคนเกลือๆ <laughs> ก็โดนไปทั้งหมดครับผม 9,450 CP ผม และสำหรับเพื่อนๆล่ะที่เปิดเนี่ยได้อะไรกันบ้างครับผมเหมือนเดิมคอมเมนต์บอกลิงกันได้นะที่ข้างใต้ description นะ เอาละและเมื่อเราเนี่ยเปิดได้จนครบหมดแล้วผมเราก็ไปดูลายของตัวปืนใน gameplay การเล่นกันดีกว่านะ มาเล่นกันกระบอกแรกเลยผมกับ FR.556 พี่ลิงว่ากระบอกนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหลายคนเนี่ยอยากได้ผมแน่นอนว่ามันค่อนข้างที่จะเห็นลาย anime เนี่ยเด่นชัดที่สุดแล้วนะจากทุกๆกระบอกด้วยกันผมแถมยังเป็นตัวพันผ้าด้วยนะ ก็ดูว่าสวยงามดี scope เนี่ยก็เป็น scope ที่เป็นสีชมพูให้ด้วย ถัดมากระบอกที่2ครับผมกับตัว QXR โอ้ต้องบอกเลยว่า scope พื้นฐานเนี่ยใช้ได้อยู่ผมค่อนข้างโอเคอยู่นะมองง่ายอยู่นะแล้วก็เป็นสีขาวแบบพุ้งพิงพุ้งพิงด้วยเวลา reload นะผมแน่นอนว่าเราก็จะเห็นข้างๆตัวปืนที่เป็นลาย anime เนี่ยแบบชัดเจนเลย ถัดมากระบอกที่3ครับผมกับ AGR 556 scope ของมันอันนี้ก็เป็น red dot ปกติของตัว AGR อยู่แล้วผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เวลา reload นะผมแน่นอนว่าข้างๆตัวปืนนี่คือสีชมพูนี่บาดตาแป๋นๆมากๆเลยครับผมคาวาอี้สุดๆไปเลย แล้วก็ตามด้วยปืนหลักกระบอกสุดท้ายผมกับปืน M4 เวลากด scope มาผมอันนี้เนี่ยเราจะเห็นโปรไฟล์ anime ของเราเนี่ยชัดที่สุดเลยผมเพราะว่ามันอยู่ตรงพันท้ายของตัวปืนเป๊ะๆเลยนะก็เรียกได้ว่าทุกครั้งของการยิงเนี่ยก็จะมี anime เนี่ยปรากฏอยู่ต่อหน้าเรานั่นเอง เวลา reload ผมแน่นอนว่าก็ reload เห็น anime ข้างๆของตัวปืนเนี่ยแบบชัดเจนเช่นกันกับปืนอื่นๆ และคร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเปิดกล่อง camo anime อันใหม่ล่าสุดประจำซีซั่นนี้ผมถ้าเกิดว่าใครเปิดเนี่ยพี่ลิงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีผมเปิดแล้วได้ปืนกระบอกที่เราเนี่ยอยากได้นั่นเองนะและเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้และเกลือดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้พี่ลิงต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ